ขาบอกว่าอย่าส่องแม่ไอ้เที่ยรมมติว่าอย่าส่งเสี่ยแม่งไปกดกีไอ้เทียไม่ก็ไม่มีอะไรนะใจเฮ้ยอยู่่เอ้าช่วย กันได้กันอ่ะผมเดือดตายกับบูมอ่ะตกกับดาไปไปเกิดกับดาบบมืดนอาไม่เห็นตายไอ้เหี้ยตายไอศกีไอ้เหี้ยก็ตายตายเลยตายเลยไอคอนใหญ่รู้นะไอ้ไอคอนจกิงตายหมดเลยเหรอตายหมดเลยดีจริงดีจริงไอคอกจริงไอคอกจริงโล่